นบาทครับ
โอ้โห
อ่ะตามกันต่อครับคู่เอกยกที่3ครับเฉียบขาดกับยอดอีสานครับมวยรอบ CP เมจิเงินล้านอ้าวเททิ้งไปแล้วครับ
โอ้โหจะหักเขานะครับแต่ว่าเรานี่ล้มเองเฉียบขาดยังคงเดินเข้าหาไฟที่แล้วนี่ได้รับอัดฉีดไป 500,000 บาทไฟนี้จะมีหรือเปล่านะครับอัดฉีดต้องติดตามแต่ยังคงเดินเบียดตลอดมีไม่มีนี่ก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับเป็นมวยที่ลงทุนและชกสนุกดูวงในครับพยายามจะเบียดจะปล้ำโอ้โหมีการจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ ไม่ยอมง่ายๆครับ
นี่แหละครับแต่เข็มละ500 บาทนะครับนะฮะวินัยวีระผู้ชมในนามของแอนตาซินคุณสุวรรณาบุญคุณศักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็สม OTD เพราะมีซิงแล้วก็ชิวเจิ้งปู่เซนเจียวหนังเอาแกนวดไปเรื่อยนะครับล็อกไปเรื่อยเอาล็อกไปเลยเฉียบขาดล็อกไปล็อกไปเอาฟันไปเอายอดอีสานฟันไป
มาเจอกับเฉียบขาดนี่ห้ามถอดใจห้ามเป็นลมโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่านักมวยคนนี้นี่เกียร์ถอยไม่มีครับชนอย่างเดียวแต่ว่าเหมือนจะเห็นเลือดแล้วครับเห็นเลือดน่าจะบริเวณหางคิ้วต้นคิ้วนะครับ อ้าวเลือดออกมาแต่ว่ายังไม่เยอะอ้าวไกลหัวใจไกลหัวใจครับตอนนี้ต่อยหมัดเป็นการใหญ่เลยครับ
เริ่มจะบ้าเลือดแล้วนะครับเดินต่อยหมัดโอ้โหแล้วก็ปล้ำในวงในนี่ดูว่าเฉียบขาดในเวลาล็อกนี่ล็อกแข็งแรงเหลือเกินมาดูที่ว่า จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
นี่แหละครับเหนือคิ้วขวาของเฉียบขาดแต่ยังเลือดยังไม่เยอะนี่ เคยเยอะกันนี่อีกเอาเดินอีก เฉียบขาดแดงนะครับน้ำเงินยอดอีสานตั้งไปเอาแหม ทำไม การให้เอาต่อยลำตัวต่อยลำตัวให้ขาตายนะครับเอาต่อยลำตัวต่อยลำตัวเฉียบขาด
อ้าวโดนท้องมาโดนท้องเหมือนทำท่าสะดุ้งเหมือนกันนะครับขวางไว้ขวางไว้ตีได้ไหมยังไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกมาก่อนนะครับ นักมวยที่เจอกับเฉียบขาดแล้วห้ามยุบโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่านักชกคนนี้นี่แม่แกบุกตะลุยไม่หยุดนะครับ
ยุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยนะครับตอนนี้นี่ตัดลำตัวก่อนฮุกซ้ายต่อยหมัดเอาแล้วครับพยายามจะเร่งเหมือนกันมาดูวงในวงในตีไม่ได้นะครับกรรมการต้องแยกก่อน
เอาลุยอย่างเดียวทำได้หรือเปล่าอาชีพรอเยอะรอเยอะ ไฟแดงเฉียบขาดน้ำเงินยอดอีสานไปเรื่อยเอามีหมัดหน้ารบกวนเอากาดอย่าตกกาดอย่าตกนะยอดอีสานกาดอย่าตกนะเอาเฉียบขาดแก หน้าแกห่างไกลรอยยิ้มว่างั้นเถอะ
ขู่อย่างเดียวครับกระดูกแข็งโป๊กครับชื่ออ้าวแข้งขวาไปครับชกมาก่อนนะครับเฉียบขาดเด็ดขาดแพ้ไปแล้วนะครับพี่วันนี้เฉียบขาดศอกมาครับวงในขึ้นล็อกคอได้ตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกใกล้มุมครับกรรมการเลยแยกดีกว่า
ต้องแยกนะครับตีไม่ได้นี่ต้องแยกก่อนมาดูว่าเฉียบขาดนี่ยกที่3 4 5นี่เขาก็เร่งได้ตลอดนะครับอยู่ที่ว่ายอดอีสานนี่อย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับไม่มียอมอยู่แล้วเฉียบขาดพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
จิเงินล้านยังน่าสนใจครับยังเดินเหมือนเดิมนะครับเฉียบขาดเพราะว่าอยู่ห่างไม่ได้ครับฝีมือยอดอีสานนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ดูแล้วยาฉีดจะมาแล้วนะครับเข็มแรก 100,000 บาท ให้กับเฉียบขาดต้องพยายามเบียดต้องชนอย่างเดียวมีหมัด มีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับตอนนี้มานี่มาเป็นชุดเหมือนกันแต่จังหวะล็อกนี่ล็อกดีแต่ยังตีได้ไม่ถนัดละครับ
แม่ผมว่าจะตุแกทำมวยในอดีตที่ผ่านมานะ ทางดอกไม้ป่าอย่างเงี้ยแล้วก็เด็ดดวงเนี่ยโอ้โหเตี้ยมหาภัยเลยทีเดียวแล้วก็ฟ้าสั่งปอพงสว่างนะครับชิงมวยโลกด้วยนะฟ้าสั่งอ่ะกับโลเปสด้วยนะครับ
มาดูครับวันนี้นี่ถือว่าเป็นน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับป.พงษ์สว่างนะครับเฉียบขาดกับเด็ดขาดครับ ตื้ออย่างเดียวชนอย่างเดียวครับต้องหาตัวให้เจอด้วยนะครับเพราะว่ายอดอีสานนี่แม่แกสมองมวยถือว่าเหลือกินเหลือใช้ เลือดไม่ไหลแล้วด้วยนะครับล็อกได้ตีได้ตีได้ไหมแม่มันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับ
อ้าวนี่เลยครับแม่วันนี้อาชีพก็เยอะนะแต่ว่าดูแล้วมันยัง นี่ที่ชิงแชมป์โลกนะครับก็คือโตโต้บงสว่างตัวหลังมาอยู่13เหรียญด้วยครับโตโต้ครับ
เอาละครับยกนี้พยายามจะเร่งจะไล่ต่อยหมัดปล้ำในแต่ยังปล้ำตีไม่ได้ วงในนี่ดูว่า ยอดอีสานนี่เขาไล่แขนล็อกเอาไว้นะครับมาดูนะครับหมัดนี่ก็เดินต่อยหมัดยอดอีสานก็ไม่มีตกใจสายตาดีด้วยแล้วก็นิ่งด้วยนะครับโอ้โหแล้ววงในนี่มาเด้งตีสวยๆ เอาละครับตอนนี้เหลือหมัดอย่างเดียวแล้วครับเฉียบขาดถ้าคิดจะพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ชนะครับ
นี่แหละครับแม่ โอ้ แกก็เต็มที่เต็มถังแล้วนะครับทางเฉียบขาด แต่ว่ายออีสานแกก็ไวแล้วเร็วนะครับอาศัยลูกหนุ่มแกก็มี นี่เหน็บไปเรื่อยแต่ยัดอีกทีนึง
อากาศไม่ตกด้วยครับรู้พิษสงเอาหมัดมา ตื้อครับตื้อเท่านั้นครับที่คลองโลกครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่เลยนะครับเวลายังเหลือครับในช่วงท้ายๆยกที่4ครับ126 ปอนด์นะครับรุ่นเฟเธอร์เวท จ่าฝูงตอนนี้ก็ธงน้อยครับเป็นแชมเปี้ยนอยู่นะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทเอามาโดนท้อง ท้อง แฟนมวยบอกท้องอย่างเดียวครับลำตัวอย่างเดียวครับ
เอาละครับเริ่มจะปล้ำได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็คือเวทีเหมือนกันเฉียบขาดมาดูนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเวลาที่เหลือมีมาต่อยลำตัวก่อนแล้วก็ปล้ำใน ยอดอีสานเองก็มีลูกถีบนะครับนี่นะครับล็อกได้ตีเอาแล้วครับจะทำได้หรือเปล่าจะเร่งผ่านหรือเปล่าครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่4ครับ
อ้าวชนอย่างเดียวอะ อย่างอื่นไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ต้องมีหมัดเอาแกก็เล็มไปเรื่อยน้ำเงินนะครับยอดอีสานอาศัยสดกว่าหนุ่มกว่าหมดยกก่อน
เจอกับโด่งดังส.พวงทอง102นะครับศึกเพชรยินดีวันพฤหัสบดีที่14 เมษายนนะครับส่วนมวยมันวันศุกร์ยังมีเหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้หยุดนะครับจัด2นัดเหมือนเดิมเลยนะครับทั้งวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ตามกันต่อครับยกสุดท้ายคู่เอกนำรายการครับ
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายยาฉีดมา 500,000 บาทนะครับให้กับเฉียบขาดออกมานี่โอ้โหรุกไล่ต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับต้องมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ายอดอีสานเองก็สวมหมวกกันน็อกแน่นแล้วก็พลิ้วไหวรอบๆเวทีนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ
เอายอดอีสานแกก็ ประวิงเวลาไปเรื่อยนะน้ำเงินนะยอดอีสานเฉียบขาดเดินเดินเดิน แต่ว่าหมัดวันนี้ไม่สำลิดผลเนี่ยเพราะยอดอีสานแกมีเหลี่ยมอ่ะมีเหลี่ยมและเชิงแกดีแล้วก็ออกไปเรื่อยนะครับออกซ้ายทีขวาทีชกมวยหมัดนี่ต้องเป็นอย่างเงี้ยนี่ ให้ต่อยเยอะๆแล้วเดี๋ยวก็หมดไปเอง
และกาดสูงด้วยนะครับวันนี้ยอดอีสานไม่ค่อยเปิดช่องเท่าไหร่เอาเหวี่ยงมาอัดอ้าวโดนแล้วโดนแล้วนะครับและอัดฉีดตัวเลขเท่าเดิมเลยครับเททิ้งไปครับ อัดฉีด 500,000 เหมือนเดิมนะครับ ลุกขึ้นมาครับเวลายังเหลือครับ มีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่ครับเฉียบขาดออกให้หมดไปเลยนะครับ 500,000 บาทครับ
เรียกว่า 500,000 เนี่ยรออยู่นะครับไปปล้ำนะครับต้องมีหมัดแล้วนะครับต้องต่อยหมัดฟันศอกแล้วไปปล้ำนี่ก็โดนล็อกไว้เลยทำให้ตีก็ไม่ได้นะครับ ดูครับยอดอีสานจังหวะฝีมือวนไปรอบเวทีแล้วก็มีแข้งคอยสกัดแล้วลูกถีบนะครับรบกวนอยู่ตลอดเหมือนกันแต่โดนลำตัวไปก็ทำท่าจะสะดุ้งแต่ว่าทำได้ไม่ต่อเนื่องครับเฉียบขาด
แม่ พูดถึงว่ามวยสมัยนี้นี่ หมัดไม่หนักเหมือนมวยสมัยก่อนนะครับเอ้าปังปงปังปงปังปงปังแม่แต่ต่อยแล้วโดนรัดเสร็จ
รวบไว้เลยนะครับนี่ครับเป็นการถ่วงเวลานะครับแล้วก็ป้องกันตัวด้วยนะครับยอดอีสาน จ่าตุ๊บอกว่าลุยเลยครับเฉียบขาดเวลาเอี้ยงเหลือครับแต่ว่าแกไม่เป็นเป้านิ่งเลยนะครับยอดอีสานดูครับเดี๋ยวถีบเดี๋ยวออกซ้ายออกขวามา คำเป้าไม่เจอเหมือนกันครับ ดูช้าลงไปนะครับ ทางด้านเฉียบขาด แล้วก็จบคู่นี้นี่เดี๋ยวกลับมาดูอีกคู่หนึ่งนะครับพลอยวิเศษทีเด็ด99ครับเจอกับเอกอาวุธพันดักรัตนบุรีครับ118นะครับคู่ที่5ครับ
อ้าวปลายยกแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวอ่ะ อ้าวไล่ไปตลอดนะครับเฉียบขาดระฆังยังไม่สิ้นยกสุดท้าย น้ำเงินนะครับยอดอีสานแกก็ออกไปเรื่อยเล็มไปตลอด มาวันนี้ออกสตาร์ทไปแกก็ไปเลยอ่ะเฉียบขาดก็แกก็เต็มที่เต็มถังแล้วนะครับแต่ว่า อายุมวยเยอะแล้วก็มาแตกด้วยนะครับมีแผลแตกด้วยแล้วก็เลยพวงไปหมดอ่ะไล่ก็ไล่ไม่จนกระดานนะครับยอดอีสานแกก็ไปหมดยกสุดท้ายนะครับนี่แหละน่าภาพนี้สวยมากเลยนะครับคารวะเลยทีเดียวรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับ
เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ใครจะได้ไปต่อนะครับในมวยรอบ CP เมจิเงินล้านครับเฉียบขาดกับยอดอีสานครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับทั้งคู่ กรรมการรวบรวมไปให้คะแนนครับ ไม่มีปัญหาครับไปที่มุมน้ำเงินนะครับยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเฉียบขาดป.พงษ์สว่างไปครับเดี๋ยวพักก่อนครู่